สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคูเมือง Property ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่แพรมาอยู่ที่โซนแม่เหียนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมบ้านเดี่ยว2ชั้นสไตล์มูจิน่ารักน่ารักค่ะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เขาตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางเข้าออกก็ค่อนข้างง่าย สะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ใกล้กับถนนวงแหวนรอบ2ค่ะ เส้นสมโภช700 ปีเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นค่ะ เลี้ยวออกไปค่ะ ใกล้กับสี่แยกบิ๊กซีแม่เหียค่ะ ใกล้กับแมคโครนะคะ ใกล้บิ๊กซีใกล้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ และยังใกล้กับสนามบินค่ะ เพียงแค่ 6 กิโลเท่านั้นค่ะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางไปสนามบินนะคะ เพียงแค่ 6 นาทีค่ะ แถมยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเซนต์เจมส์นะคะ โรงเรียน ABA ค่ะ เป็นยังไงคะ เรียกได้ว่าทำเลของเขาในที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ในทำเลทองเลยค่ะ เดี๋ยวในส่วนของไทป์บ้านนะคะ สไตล์ของบ้านค่ะ โครงการนี้นะคะ เขามีทั้งหมด 7 หลังนะคะ ไทป์ 4 ห้องนอนค่ะ 5 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ เริ่มต้นที่ 265 จนถึง 324 ตารางเมตรค่ะ แล้วการตกแต่งสไตล์ของที่นี่นะคะ โครงการนี้มีเพียง 7 หลังเท่านั้นนะคะ เขาเรียกว่าสไตล์โคจินะคะ ซึ่งมาจากคำว่า cozy ผสมกับมูจินะคะ ก็เลยเรียกได้ว่าโคจิ แล้วตรงกับคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่ามั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไมแพรจะพาคุณผู้ชมไปรับชมด้านในกันนะคะ ว่าการตกแต่งออกแบบเนี่ยค่ะของเขาจะผสมผสานลงตัวความที่เป็นมูจิกับ cozy จะออกมาน่ารักและอบอุ่นขนาดไหน แต่ก่อนจะพาเข้าไปรับชมค่ะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานคูเมืองของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ แล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ ประตูค่ะเขาจะมีในส่วนของทั้งประตูรั้วรีโมทอัตโนมัตินะคะ เป็นประตูใหญ่ แล้วก็จะมีประตูทางเข้าเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาเพื่อนมาหานะคะ หรือว่าใครมาตรงนี้ค่ะเขาจะมีกล้องนะคะ เพื่อเชื่อมกับตัวกิ่งอินเตอร์คอมด้านในนะคะ เวลาใครมาค่ะ ก็สามารถกดกิ่ง ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถมองจอจากด้านในว่าใครมาหาว่าเป็นเพื่อนเราหรือเป็นใครนะคะ ตรงนี้เขาทำเป็นความโค้งความ curve นะคะ มีความเป็นมูจิมากๆเลย ตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถค่ะ ตัวพื้นเขาทำเป็นพื้นทรายล้างมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งโคมไฟมาให้แบบนี้ทั้งหลังคาเลยนะคะ ตรงนี้รองรับได้ถึง2คันนะคะ ในส่วนของกำแพง เขาทำเป็นกำแพงโค้งนะคะ มีความเป็นสไตล์โมจิมากๆ แล้วทำให้เราดูโล่งโปร่งนะคะ ในส่วนของโรงจอดรถของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะจากตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าบ้านเนาะเขาก็จะตกแต่งสวนให้ด้วยนะคะ จะเป็นสวนออกสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตกนะคะ เป็นพุนะคะ น้ำตกให้เราให้เรียบร้อยเลย ประตูรั้วค่ะ เป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของทางเข้าบ้านค่ะ จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะทำเป็นไม้นะคะ เป็นระแนงสีไม้แบบนี้เลย เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ค่ะ จัดหินสวนออกญี่ปุ่นนะคะ เป็นสวนกลางบ้านนะคะ อยู่ในส่วนของโซนหน้าบ้านเรานั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปประตูหลักนะคะ ประตูนะคะของเขาเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินะคะ เป็นของแบรนด์ฮาฟวิลเล่นะคะ ในการเข้าออกค่ะ นี่เราสามารถตั้งรหัสผ่านได้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาค่ะ ก็จะพบกับโซน living area ที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตรงนี้เขาออกแบบแบบพื้นในส่วนของตัวห้องนั่งเล่นนะคะ ยกสูงรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆ พอเข้ามาแล้วอะค่ะ ได้ feel ถึงความแบบโล่งในการอยู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้จะมีโซฟาแบบนี้ นี่ให้ดูตรงนี้ เก้าอี้นะคะ ของเขาเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าด้วย เราสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลย นี่เขาคิดมาให้หมดแล้วค่ะคุณผู้ชม เวลานั่งที่บ้านสบายๆแบบนี้เลยนะคะ จะแบ่ง section เป็น2ส่วนนะคะ ส่วนตรงนี้สามารถเอาไว้รับแขกนะคะ เวลาเพื่อนมาหาคุณพ่อคุณแม่นั่งคุยกันตรงนี้ได้ ถัดมาก็จะยังเป็นในส่วนของเผื่อลูกๆนั่งดูทีวีนั่งเล่นกันนะคะ เดี๋ยวก่อนไปตรงนู้นเนาะก็จะเห็นว่านี่ตรงนี้เขาทำเป็นเบาะรองนั่งให้นะคะ เพื่อนั่งเล่นตรงนี้ได้อีกโซนหนึ่งนะ ตกแต่งออกเป็น cozy cozy เลย ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอีกโซนนะคะ ลูกๆอาจจะมานั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้ หรือวันนี้เรานั่งเล่นนะคะ พูดคุยของที่บ้านมานั่งดูหนังนั่งทำกิจกรรมกันตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของ built-in นะคะ มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือรู้สึกได้เลยว่าบ้านนะคะเขารู้สึกว่ามีความเป็น cozy จริงๆนะคะ แล้วการตกแต่งทุกอย่างเนี่ยเขาผสมด้วยงานสีของไม้นะคะทำให้มีความเป็นมูจิด้วยนะคะ นี่ความโค้งความ curve ความมนนะคะเขาผสมมูจิออกมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ถัดจากโซนห้องนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวแม่แพรพาไปชมในส่วนของโซนทานข้าวค่ะ เขามาพร้อมกับโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่มาถึง 6 ที่นั่งเลยค่ะคุณผู้ชม นี่รองรับแบบสบายๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของโซนทานข้าวเนี่ย ถ้ามองไปด้านนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาตกแต่งหน้าต่าง มีความเป็นความโค้งความ curve นะคะ มีความเป็นมูจิจริงๆ แล้วหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมคะในส่วนของโครงสร้างกำแพงนะคะ ของเขาเป็น double wall นะคะ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์มาให้แบบนี้ทั้งหลังเลย ติดผ้าม่าน ติดมูลี่ฟังก์ชันมาครบนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกริ่งอินเตอร์คอมนะคะ แล้วก็หลังนี้เป็นระบบ smart home นะ ลูกค้าสามารถคุณผู้ชมค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดไฟผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือของเราได้เลยนะคะ และในส่วนของกระจกนะคะของหลังนี้ค่ะ กระจกเป็นรุ่น temper นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกึ่งนิรภัยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาค่อนข้างที่จะคงทนแข็งแรงนะ เวลามีอะไรมากระทบกระแทกนะคะ จะเหมือนรถยนต์นะคะ จะแตกเป็นแค่จุดนะคะ จะไม่ได้แตกเพร่งนะคะ หรือแตกใส่ตัวของลูกบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเลยติดกระจกเป็นกึ่งนิรภัยมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัว เขาทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆที่สามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะ วันนี้อยากทานข้าวตรงนี้อยากทานอะไรหรือนั่ง ตรงนี้ได้เลย มาพร้อมกับการออกแบบฟังก์ชันที่มีกระจกด้านหลังนี่ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมนั่ง สมมติวันนี้ค่ะเราอยู่บ้าน เรานั่งทานตรงนี้เรานั่งชมสวนหน้าบ้านของเรา คือวิวดีมากๆ แล้วการตกแต่งของเขานี่ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ลงตัวมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของครัวฝรั่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เขา built-in มาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชั้นวางของชั้นเก็บของนะคะ มาพร้อมกับเตาอบนะคะ หัวเตาแก๊สนะคะ พร้อม hood ดูดควันเป็นของแบรนด์ฮาฟิเล่นะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ ที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆเนาะ ตรงนี้เขาก็ built-in มาให้เรียบร้อยนะคะ มีชั้นเก็บของตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะ มาพร้อมกับ sink ตัวนี้เป็นซิงค์ล้างจานเป็นของแบรนด์ฮาฟิเล่เช่นกันค่ะ มาพร้อมขนาดใหญ่เลย แล้วหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เขาเป็นระบบ boiler ด้วยนะ ระบบ boiler ก็คือจะเป็นระบบการทำน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยทั้งหลังเลย ซึ่งในส่วนของครัวก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นไปด้วยเลยนะคะ เพราะของเขาเป็นทั้งหลังเลย ข้อดีของระบบ boiler ค่ะคุณผู้ชม คือว่า boiler เนี่ยเขาจะค่อนข้างเสถียรนะคะในการใช้งาน แล้วก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าห้องmaster เขามีอ่างจากุชิด้วยเนาะ เราก็เลยติดตั้งเป็นระบบน้ำร้อนมาให้เลยนะคะ ห้องถัดไปค่ะ เดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างค่ะคุณผู้ชมเป็นไงคะน่ารักไหมคะเขา built-in มาให้เรียบร้อยเลยโทนสีนะคะเขาคิดมาเรียบร้อยโทนสีในสีของงาน built-in สีประตูสีการตกแต่งเนี่ยเขาเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่ค่ะมาพร้อมกับประตูใหญ่ๆเลยมีชั้นเก็บของเรียบร้อยนะคะมีลิ้นชงลิ้นชักนะคะมาถึง3ลิ้นชัก นี่มีที่เก็บของให้เรียบร้อยค่ะเตียงติดแอร์ผ้าม่านหลังนี้นี่คือฟังก์ชันครบนะคะติดแอร์มาให้ทั้งหลังติดกล้องวงจรปิดมาให้ถึง6ตัว แล้วห้องนี้นะคะนี่เขามีประตูทางเชื่อมตรงนี้นะคะที่เราสามารถชมวิวของสวนหลังบ้านหรือว่าจะออกไปในส่วนของโต๊ะนั่งเล่นหลังบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะ ห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ นี่เขาติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมเป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะซึ่งตัวกระจกค่ะมีความเก๋มากๆเลยเขาติดไฟมาให้นะแล้วมีความโค้งความเก๋คือเรียกได้ว่าหลังเนี้ยทุกจุดอ่ะเขาใส่ไอเดียนะคะแล้วใส่ใจในเรื่องของงานฟังก์ชันงานตกแต่งมากๆเลยติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยนะคะติด rain shower ค่ะเพราะว่าเป็นระบบบอยเลอร์น้ำร้อนทั้งหลังอยู่แล้วสามารถเลือกเปิดอาบน้ำร้อนได้เลยไม่ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาตรงนี้ติดตั้งใหม่นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้น2นะคะเดี๋ยวไหมแพรพาไปชมด้านบนตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของห้องเก็บของชั้นล่างนะคะอันนี้ห้องเก็บของใต้บันไดซึ่งไม่เล็กนะคะคุณผู้ชมถ้าดูจากขนาดตัวไหมเนี่ยไม่เล็กแล้วสูงโปร่งด้วยค่ะคือตัวใหม่เข้ามาได้สบายๆแล้วก็ในส่วนของตู้ควบคุมไฟของบ้านนะคะเขาก็จะอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันที่เก็บงานเก็บการใช้สอยคือเป็นระเบียบและเรียบร้อยมากไม่ต้องไปอยู่ด้านนอกนะคะนี่ค่ะ มาค่ะและเดี๋ยวไหมแพรพาคุณผู้ชมไปชมด้านบนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนกันค่ะด้านบนจะมี3ห้องนอนนะคะแล้วก็ห้อง master ด้วยค่ะนี่ค่ะตรงระเบียงทางขึ้นนะคะตรงนี้เขาก็จะมีราวจับแล้วติดกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะแถมสวยงามมากๆเลยติดโคมไฟแบบนี้เก๋มากๆนะคะแล้วก็ยังมีในช่วงของหน้าต่างนะคะบานใหญ่ๆเพื่อได้เห็นวิวสวนและสระของเรานะคะตรงทางขึ้นบ้านตรงนี้เลยเนาะ ก่อนจะพาไปชมห้อง master เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมห้องรองก่อนนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นในส่วนของห้องรองนะคะชั้นบน คือน่ารักมากคุณผู้ชมมาขนาดเตียงนี่เป็นขนาด king size นะคะมาพร้อมกับงาน built-in นะคะนี่ก็จะมีความโค้งความ curve นะคะออกแบบ built-in พื้นที่ใช้สอยนะคะให้เข้ากับตัวบ้านมากๆเลยนี่หน้าต่างตรงนี้นะคะเปิดชมวิวหลังบ้านเราได้เลยค่ะ วิวดีอากาศดีมากๆค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็จะติดตั้งมาครบทุกห้องนะคะ ติดแอร์ติดผ้าม่าน built-in ตู้เสื้อผ้าเตียงนะคะ หลังนี้ค่ะ เรียกได้ว่าถือกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำค่ะเหมือนกันทุกห้องนะคะ ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกติด rain shower ติดสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้ติดกระจกมีติดไฟแบบนี้มาให้เลย แถมติดตั้งปลั๊กให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเวลาเราอยากจะไดร์ผมหนีบผมก็สามารถใช้สอยตรงนี้ได้เลยเขาทำปลั๊กและที่ปิดครอบมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถัดมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของห้องรองเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมีโต๊ะวางหัวเตียงโคมไฟนะคะ มีเตียงขนาดเท่ากันเลยนะคะ ติดอุปกรณ์งาน built-in ทุกอย่างผ้าม่านนะคะ มูลี่ติดตั้งมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แบบ3บานประตูใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของห้องรองเนาะ ติดปลั๊กติดสุขภัณฑ์นะคะ ติดกระจกโซนแห้งเปียกติด rain shower มาให้แบบนี้เลย การออกแบบก็จะเป็นสีขาวสว่างสว่างละมุนนะคะ มีความเป็นแบบอบอุ่นสบายตานะคะ ในการใช้งานใช้สอย ตัวราวจับประตูก็จะตัดด้วยสีดำนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องไฮไลท์ของเราค่ะ ก็คือห้อง master นั่นเองมาค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวให้ชมรอบๆก่อนนะคะ ในส่วนของห้อง master ค่ะ นี่ค่ะ เตียงนะคะและการออกแบบตรงส่วนของห้องนอนตรงนี้มีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยนะคุณผู้ชม นี่ค่ะน่ารักไปหมดเลยคือเรียกง่ายๆว่าตื่นเช้ามาเนี่ยให้ feel แบบ feel good กับเรามากๆนะคะ แล้วก็เขายังมีกิมมิคการตกแต่งนะคะ พื้นที่ใช้สอยเขาทำดีมากคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นไอเดียการออกแบบนี่ เป็นไงเราสามารถเก็บของสะสมของเขาเรียกอะไรนะ ของสะสมของเราอะของเล็กๆน้อยๆพวก ลาบูบูตุ๊กตาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ เราสามารถ built in เพิ่มได้นะคะ หรือบางท่านค่ะก็ติดทีวีตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเน้นว่าให้ลูกค้าค่ะ เราเน้นว่าให้คุณผู้ชมเนาะเนี่ยเข้ามาปุ๊บมาห้องนอนก็คือได้พักผ่อนก็เลยไม่ได้ใส่ในส่วนของทีวีไว้ให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะแบบนั่งได้จริงๆนะคะ เบาะนุ่มมากๆ ตรงนี้สั่งทำหมดเลยนะ สั่งทำออกแบบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์เก็บของ นี่ ไงคะ เขาใช้พื้นที่ใช้สอยและการออกแบบได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ จากเตียงนอนตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีในส่วนของห้องพักตรงนี้แบบกว้างมากนะคะ ห้อง master จะมีโซฟาวางให้ตรงนี้อีก 2 ที่นั่งเลยนะคะ เป็นโซฟาน้องปุกปุยมาก คือน้องน่ารักมากนี่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของการตกแต่งกระจกนะคะ ตรงนี้เราจะมองเห็นวิว หรือมองเห็นในส่วนของห้องนั่งเล่นห้องโถงของโซนบ้านเราเองนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นของตัว master เลย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของงาน built-in เนาะ ตู้เสื้อผ้าชั้นวางเก็บของนะคะ อันนี้ก็คือแบบใหญ่กว้างมากค่ะ นี่มาให้แบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็คือเก็บของได้หมดนะ เขาออกแบบมาดีมากนะคะ ตรงนี้ก็มาให้ถึง 6 ลิ้นชักเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะ เก็บของได้แบบจุกๆเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง ติดกระจกขนาดงานกระจกค่ะ เขายังมีความแบบออกแบบหลังนี้กระจกเขาจะเป็นความโค้งมนทั้งหลังเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องตรงนี้ ลิ้นชักตรงนี้นะคะ ก็เก็บของได้ด้วยนะ วางอุปกรณ์ของผู้หญิงเราสามารถแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมเก้าอี้ให้แบบนี้ และก็ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องนี้จะมีอ่างจากุชชี่ด้วยนะคะ คุณผู้ชม นี่ วันนี้เลิกงานมาเหนื่อยๆค่ะ เข้าห้องมาปุ๊บ เปิดน้ำอุ่นๆ นอนแช่สบายๆ ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเช้ามาเร่งรีบอยากจะไปทำงานค่ะ เราก็แค่มาอาบน้ำมีติด rain shower มาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ติดสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้เหมือนกันนะคะ ติดตั้งปลั๊กมาให้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของงานกระจกติดไฟติดความโค้งมนแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างค่ะ คุณผู้ชม โซนซักล้างตรงนี้จะอยู่ในส่วนของข้างบ้านนะคะ ก็จะติดตั้งนะคะ ในส่วนของเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้ามาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทำหลังคาติดตั้งแบบนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะยาวมาถึงตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว boiler นะคะ ที่ไหมแพรพูดถึง เราติดตั้งตัว boiler ขนาดใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัวไทยค่ะ ครัวไทยก็จะมีหัวเตาแก๊สนะคะ 2 หัว พร้อมกับซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่มาให้แบบนี้เลยค่ะ โซนด้านข้างนะคะ โซนซักล้างเนี่ยจะเชื่อมไปกับหลังบ้านนะคะ ในส่วนของสวนหลังบ้านเนี่ยเราก็ปูหินทางเดินมาให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะปูทางเดินอันนี้หินแบบนี้เขาปูให้รอบบ้านนะ หลังนี้ลูกค้าสามารถเดินวนได้รอบบ้านเลยนะคะ ก็จะเป็นหินสวนสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ มีความแบบนี่มีโต๊ะหินอ่อนนะคะ มีความน่ารักของการตกแต่งนะคะ ก็จะมีที่นั่งมาให้ถึง 8 ที่นั่งเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว แทงน้ำสำรองนะคะเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีในส่วนของตัวนี่เขาเรียกอะไรนะคะ ต้นไผ่ออกแบบการตกแต่งมีความต้นไผ่เพื่อให้รู้สึกมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้ของเราสระว่ายน้ำนะคะ ขนาด 4x8 นะคะ คุณผู้ชมเป็นระบบเกลือค่ะ ซึ่งดูแลง่ายมากและของเราเป็นระบบน้ำล้นนะ น้ำล้นแล้วก็สระเป็นสระ slope นะคะ ลึก1.80 มจนถึง 150 นะคะ ระบบข้อดีของน้ำล้นคือน้ำค่ะ เขาจะทำความสะอาดตัวเองไปในตัว ถ้าใบไม้ตกมาหรือฝุ่นค่ะ เขาก็จะไหลลงมาชำระอยู่ในช่องนี้นะคะ แล้วก็เขาจะบำบัดตัวน้ำของเขาเองเรียบร้อยเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้ควบคุมสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเก็บอุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดเอาไว้ตักใบไม้นะคะ ได้เลยเขามีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก่อนลงสระค่ะ เขาก็จะติดตั้งในส่วนของ rain shower เราสามารถล้างตัวตรงนี้ก่อนเข้าบ้านหรือล้างตัวก่อนลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่เอาไว้เวลาที่เราเล่นน้ำนะคะ แล้วเราอยากเข้าห้องน้ำก็มาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องวิ่งผ่านเข้าทางตัวบ้านนะ มีต้นไม้ขนาดใหญ่มาให้แบบนี้แต่การดูแลสวนค่อนข้างง่ายมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเขาติดตั้งสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ เขาติดตั้งสปริงเกอร์มาให้รอบบ้าน เราสามารถตั้งเปิดปิดเวลาในการดูแลรดน้ำต้นไม้ของเราได้เองนะคะ อย่างเช่นหน้าร้อน เราอยากให้รด2รอบ เราก็ตั้งเวลาให้เขารดเช้ารดเย็นได้เลยเนาะ อย่างช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ เราก็อาจจะให้รดแค่ครั้งเดียว หรือว่าช่วงที่ฝนตกทั้งวันอย่างเงี้ย เราก็ตั้งปิดไปเลย ยังไม่ต้องรดน้ำก็ได้ การดูแลค่อนข้างง่ายมากค่ะ กับสวนขนาดใหญ่ของเรานะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของข้ามบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่เขาปูหินทางเดินให้แบบนี้เลย หลังนี้สามารถเดินทะลุรอบบ้านได้อย่างสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเฉลียงนะคะ เฉลียงของโซนห้องนั่งเล่น ตรงนี้สามารถเชื่อมกับโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มาสระว่ายน้ำจะออกประตูทางนี้ก็ได้นะคะ นี่เขาออกแบบฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยมาแบบลงตัวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้ไหมแพรค่ะ พาคุณผู้ชมค่ะชมทั้งภายในแล้วก็ภายบริเวณรอบบ้านครบจบหมดแล้วค่ะ สวยถูกใจเหมือนที่ไหมแพรว่าไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตทวนฟังก์ชันของบ้านหลังนี้อีกสักรอบนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ โครงการนี้มีทั้งหมดเพียงแค่ 7 หลังเท่านั้นค่ะ มี 5 หลังค่ะที่จะเป็นพูลวิลล่าแบบสระว่ายน้ำแล้วก็จะมี 2 หลังค่ะที่จะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ ไว้ให้ลูกค้าเลือกนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นค่ะจะอยู่ที่ 96 จนถึง 163 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 265 ถึง 324 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ แถมยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ABA ค่ะ ใกล้สนามบินค่ะเพียงแค่ 6 กิโลใช้ระยะเวลาแค่ 6 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่เห็นคลิปนี้ค่ะ แล้วอยากจะมาชมด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถทักนะคะแอดไลน์หรือโทรเข้ามาที่ช่องทางติดต่อที่เราใส่ไว้ให้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าคลิปหน้าไหมแพรค่ะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมที่ไหนนะคะ สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่อีกนะคะ แล้วก่อนจะลากันไปค่ะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานคูเมืองของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ ส่งตรงจากช่องเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ไหมแพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าไหมแพรจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมบ้านสวยๆในเชียงใหม่แล้วเป็นที่ไหนกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ